สวัสดีครับ วันนี้อาร์มจะมาสอนการใช้ถุงบีบแบบสะดวกและรวดเร็ว เพื่อนๆคนไหนที่กำลังหัดทำเมนูเบเกอรี่ใหม่ๆ ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องตัดปลายถุงบีบให้พอดีกับหัวบีบก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำหัวบีบใส่ลงไปในถุงบีบเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้มือม้วนถุงบีบ แล้วก็ดันเข้าไปในหัวบีบแบบนี้นะครับ วิธีนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ไส้หรือว่าวิปปิ้งครีมเนี่ยไหลไปที่หัวบีบนะครับ เราจะนำไส้หรือวิปปิ้งครีม ใส่ลงไปในถุงบีบ ก่อนอื่นต้องพับถุงบีบ เปิดปากให้กว้าง พร้อมกับ คุมมือไว้อย่างนี้นะครับ เราก็นำวิปปิ้งครีม ใส่ลงไป ปิดปากถุง แล้วใช้มือกดเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศออก เราก็จะใช้พายยาง รูด วิปปิ้งครีม ให้เข้าไปบริเวณส่วนที่เราพับไว้ พร้อมกับปิด ด้านบน จากนั้นคลายตรงที่เราพับไว้ แล้วเราก็ หมุนข้อมือเพื่อให้ครีมไหลลงไปที่หัวบีบ เพียงเท่านี้แล้วก็พร้อมใช้งานแล้วครับ เห็นไหมล่ะครับ วิปครีมของเราบีบแล้วไม่มีสะดุดเลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูเคล็ดลับก้นครัวได้ที่channel ของเราที่ foodtravel.tv นะครับ